สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ทักทาย FC นะครับยามเช้านะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงช่องตระกูลแมงนานเลยนะครับเพราะว่าเป็นไข้ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็หายไปเลยนะหลายวันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังซักผ้าซักรองเท้าอยู่นะครับ หลังจากที่กลับมาจากเซเว่นเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปรดน้ำดอกไม้กันก่อนนะครับวันนี้อาจจะรดสายหน่อยนะครับ นี่ครับผมก็จะรดน้ำดอกไม้นะครับแต่ว่า ใบสักหล่นเต็มไปเลยนะ เมื่อคืนลมแรงมากนะฮะ เดี๋ยวผมต้องเก็บใบสักออกก่อนนะครับ อันนี้ฟืนที่ตัดมานะทุกคนนะครับเห็นไหมครับฟืนตัดมาเยอะนะครับ ก็ดอกดาวเรืองแปลงนี้น่าจะ พอก่อนเนาะเพราะว่า มันอยู่ในช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับ มันจะเปลืองน้ำมากๆเอาไว้รอหน้าฝนแล้วค่อยปลูกนะครับ นี่ครับไม้ที่ไปตัดมานะครับ เจ้าหม่อม อันนี้ไม้ตะคอนะครับแต่ว่ามันกวงตรงกลางนะ แต่ไม้เนื้อเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เมื่อวานได้ตัดไม้สะเดามาท่อนใหญ่ นะครับ นี่นะฮะ แล้วนี่ก็คือก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมได้ตัดทอน เอาไว้ให้แม่พร้อมเผานะครับนี่นะฮะ อันนี้เหลือตัด อันนี้ไม้ตะเคาะเหมือนกันแต่ว่าเลื่อยผมมันไม่คมนะฮะจะต้องรับโซ่ก่อนเพราะว่าไม้มันแข็ง นะครับไม้มันแข็ง นี่ครับแม่เขาก็มีไม้เผาถ่านนะครับ เดี๋ยวเรากวาด ใบสักตรงนี้สักนิดนึงนะครับมัน เข้ามาสุ่มเยอะครับ โอเค รดน้ำได้นะครับ แล้งนะครับทุกคน เดี๋ยวถอนหญ้า ก็ FC ก็จะได้เห็นดอกดาวเรืองเฉพาะตอนที่ผมอยู่บ้านนะครับ ถ้าเกิดผมไปทำงานแล้ว ถ้ามันแก่ต้นแล้วผมก็ไม่ได้ปลูกแล้วนะครับ <coughs> ก็จะคงอยู่แต่ดอกกุหลาบ พวกมะลิแล้วก็จำปานะครับ เพราะว่าดอกดาวเรืองมันเป็นดอกไม้ที่มีอายุสั้นนะครับ อยู่ได้ไม่กี่เดือน ประมาณ 3 เดือนมันก็แก่แล้วครับ แต่ว่าแพงพวยนะทนนะครับ มีแพงพวยกับคุณนายตื่นสายนะทนอยู่ ร้อนจริงๆทุกคนนะครับ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหร้อนจริงๆ <coughs> ก็คือผมพอแล้วครับ ผมไม่ได้ตัดฟืนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำห้องแล้วนะครับ หล่อเสาแล้วก็ผ่าไม้นะครับ แล้วก็ตีไม้ใส่ห้องนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ เพราะว่าไม้ฟืนแม่ก็มีแล้วนะครับ ผมก็กะเอาไว้ว่าภายในเดือนมีนาคมนะครับ ตอนแรกบอกว่ากลางเดือนแต่ว่าผมป่วยนะครับ ก็ภายในเดือนมีนาคมนะครับ พอถึงเมษายนนะครับ วันที่ 1เนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วนะครับ ขอให้ทันนะครับ ตอนนี้มันก็เข้าสู่กลางเดือนมีนาแล้วเนาะนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมอีกสักพักหนึ่งผมจะไปสอบใบขับขี่แล้วนะครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะจองคิวสอบประมาณวันที่ 20 กว่าๆนี่แหละครับ พอเรากำหนดเอาไว้ว่าเราจะอยู่ถึงบ้านเราจะอยู่บ้านถึงเดือนมีนาคมเท่านั้น นะครับ เพราะว่าต้นเดือนเมษาเนี่ยตั้งแต่วันที่1เราต้องรีบไปถ่ายคอนเทนต์ใหม่แล้วนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มียอดวิวในช่องนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็ต้องดูทิศทางของยอดวิวของช่องนะครับ ว่า คลิปไหนที่เราพอทำแล้วมียอดวิวได้บ้าง ก็จะไปทำคลิปแนวนั้นนะครับ อย่างน้อย FC ก็ได้เห็นดอกดาวเรืองที่มันโตเต็มที่อะเนาะนะครับ เนี่ย ต้นนี้ก็ดอกก็แก่ไปแล้วนะครับ เห็นไหมเร็วมากเลย จำได้ว่ามันเริ่มออกดอก ประมาณต้นเดือนมีนาเนาะ นะครับ ก่อนลงทานนิดเดียวนะครับ คือเดือนนี้มันก็อยู่ได้1เดือน พอถึงเมษายนนะครับ มันก็แก่ต้นแล้วครับทุกท่าน ส่วนกุหลาบนะครับ ผมก็ไม่ตัดแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้ไผ่มาปัก ให้มันเลื้อยขึ้นไปนะครับ ให้มันเลื้อยขึ้นไปนะทุกคน นะครับ เพราะว่ามันกุหลาบเนี่ยมันเป็นไม้เลื้อยเนาะนะครับ จริงๆมันก็ปักชำได้แหละ แต่ว่าถ้าเราปักชำไม่ดีมันก็ตาย กิ่งมันก็ตาย เพราะนั้นผมก็เลยไม่ตัดออกนะครับ เรา เอาไว้ ตัดปักชำช่วงหน้าฝนดีกว่า ช่วงนี้ยังไม่เสี่ยงเพราะว่าต้องมีเวลาให้จริงๆครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับทุกคน ขนาดเขาบอกว่ามีพายุมีฝนมาแต่บ้านผมไม่มีนะครับ คือบ้านผมน่าปลอดภัยอยู่นะครับ เรื่องลมพายุไม่ค่อยมี ลมพายุอะไรแรงๆหรอกครับ จำปีนี่ยังไม่เคยเห็นดอกมาเลยนะเนี่ย ก็รอลุ้นเอาว่า เราจะได้เห็นจำปีตอนไหนนะครับ ร้อนมาก คุณนายตื่นสายนะครับ ดอกอันนี้สวยนะ สีออกม่วงขาวนะ สวยครับเด่นเลย ก็มีสีโอรสนะครับ สีแดงสีเหลืองอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ผมไม่ได้ปลูกรวมนะทุกคน ถ้าผมปลูกรวมอ่ะมันจะขึ้นทุกสีในแปลงเดียวกัน <coughs> เดี๋ยวค่อยแต่งใหม่นะทุกคนเนาะนะครับ จริงๆถ้าเราปลูกใส่กระถางหรือปลูกใส่ วงบ่อหรืออะไรเงี้ยมันดูแลง่ายกว่า เนี่ยเราลงแปลงกับพื้นอย่างเงี้ย หญ้ามันจะขึ้นเยอะมาก นะครับ นี่คือข้อเสียที่เรา ปลูกกับพื้นเลย ต้องคอยมาดูแลเรื่องหญ้าอีกนะครับเนี่ย ซึ่งผมเองก็ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ แต่ก็ต้องสละมา เดี๋ยวจะต้องดายหญ้ารอบๆนี้นะครับ ดายหญ้าถอนหญ้า นี่ครับ ดาวเรืองชุดแรกไปแล้วครับ แก่ต้นครับ ดาวเรืองชุดแรกแก่ต้นไปแล้วนะครับ เร็วเนาะ <laughs> แต่ว่าชุดแรกมันไม่งามนะครับ เพราะดินที่ปลูกตรงนี้มันก็ไม่ดี เพราะตรงนี้จริงๆก็ไม่ได้ที่ปลูกดอกไม้อยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยหน้าร้อนหน้าแล้งก็ยังมีดอกไม้ที่บ้านให้เห็นนะครับ แต่คราวนี้ดอกที่ต้องรักษาไว้น่าจะเป็นคุณนายตื่นสายนะ เพราะว่า <coughs> ก็ เดี๋ยวผมจะต้องย้ายนะทุกคนนะครับ ที่บอกว่าจะต้องย้ายก็เพราะว่า ต้องเอาไปใกล้น้ำ นะครับ ผมจะทำระบบไอ้นี่น้ำหยดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลารดนะครับ แต่ว่าแพงพวยตรงนี้นะครับมันขึ้นเองนะทุกท่านมันขึ้นเอง นะครับ แต่ว่าโอเคนะ แต่คราวนี้ผมก็ต้องเอาเรื่องบ้านไปก่อนนะครับ เพราะว่าต้องทำบ้านไปก่อนดอกไม้เอาไว้ลองๆไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ อย่างน้อยก็ได้รดน้ำให้ FC ได้เห็นบ้างนะครับ ดอกสีแดงสวยนะครับ เนี่ยเรารดน้ำไปด้วยหญ้ามันก็ได้ไปด้วยเนี่ย <coughs> แปลงดอกไม้มันต้องมีน้ำตลอดนะทุกคนนะ ถ้าไม่มีน้ำตลอดนี่ยากครับ ดอกไม้ ไม่ค่อยรอดนะครับ ไม่ค่อยรอด ร้อนจริงๆ ยืนรดน้ำเหงื่อยังออก เลยนะครับทุกท่าน เดี๋ยวลดทางหน่อยครับ ฝุ่นครับไม่ใช่อะไรฝุ่น ที่รดนี่คือ ลดฝุ่นหน่อยเพราะว่าฝุ่นตรงเนี้ยดินมันแห้ง ตอนนี้ผมก็จะเร่งงานที่บ้านนะครับทุกท่านเพราะว่าให้ทันในการไปถ่ายคอนเทนต์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็รดน้ำดอกไม้เสร็จแล้วเนาะนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะ ไปกินข้าวเนาะทุกท่านเพราะมันเที่ยงแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ